นะครับ
สบายดี FC นี่
อาแซ่บๆนะ
มากินข้าวเที่ยงด้วยกัน
สวัสดีนะฮะทุกท่านโอ้ทางหุ้นจะกิน
ที่บ้านพี่เอก โอ้โห อาหารเยอะแยะ
มาเลยบานี้ จัดมุมกว้าง
สุดยอด ไปใส่มามามา
มามา มาค่ะ
โอเคแล้วปะ
ไปรูปก่อนหนึ่งบาท
เอาอีกแล้วกับถ่ายรูป
เอาอีกแล้วบ่เอามาทาย
ขอมา
ให้รูปก่อน
เดี๋ยว
นี่ได้เห็นมือนี้โอ้ยกลัวชั่วมั้ย
เราลวกปลาหมึก
ใส่แก้วปลอดภัยปลอดภัย
เอาอีกบ่เออเอาอีก
โอ้โหโอ้พอต้องนั่งข้างเนาะ
มีด้วยถ้วยจานมึงมีแต่ถ้วยหนึ่งวันก็ได้
อืมเอามาเด้อจ้าเอามาเด้อจ้า
อืม
ฉันนุ่งเครื่องไม่สุภาพเลย
มาครับ มาครับ กินข้าว
ฉันเปื้อนตมเพชรถ่ายรูปมา
แป๊บนึง
หากล้องออกมากล้องถ่าย
ยายเธอละมาทำก็จะวัดสิมาเลย
บอกห้าเออถ้าเขาจ้ะ
ไป
กล้องงามๆเด้กล้องค่อยบ่งาม
ผมมี
ขอบคุณจ้ะ
กินแล้วมันฮ้อน
มาแล้วบ่เก้า
ตัวผู้จ้ะ
นี่
อืม
สามสีบ่
ให้ปั้นยวนให้กันนะกินเนาะให้กันเอาบุญห้อยลูกอันนี้เราบ่ได้กินปนกันมันจะแรงแน่นิดนึง
ฮะ
นี่แหละแซ่บพอดี
อืมขัดปนค่ะมันจะบ่อันนั้น พี่นั่งกลางเลยค่ะคนพี่
ถ้าปนมันจะไม่อร่อยเหรอ
ฉันจะถ่ายเอาน้อง
เออปนมันจะเป็นหวานหวาน
อืม นั่นแหละมันกินได้หลาย พอกินได้หลายแล้วมันก็เมา
ถ่ายเอารูปน้องให้ฉันหน่อย
หุ้มน้องเลย
น้องสะลุงบอกมันกินปิ้งปลาที่น้องสะ
พอกินปลาอู้ยแมงวันขึ้นหลายจัง
กำลังมาแล้วแมงวันตอนนี้
อืม
โอ้หีมันเยอะมาก
โอเคบอ
ขนมจีนขนมเส้น
ถ่ายรูปมาบัดนี้ให้ได้ครบทีม
มาใส่
จ้า
เข้ามา
กินเลยลุย
เข้าโทรศัพท์คุณคุณคุณ
ฮะโทรศัพท์กับเขาอยู่นี่
เอาคุณพี่ ใช่
คุณ
เลย
ให้ถ่ายถ่ายให้บอกให้ถ่าย
มาใส่ใส่ประเดี๋ยวมึงงามบัดนี้อีกแล้ว
ก็
บองามนะบ่เป็นอย่างอื่นบ่ติ
นั่งเนี่ยได้ค่อยสิสิถ่ายเองดอก
เอาละ อืมเอาบัดนี้หลังจากนั้น
เรื่องครับได้ครับ
เอาถ่ายมาเอาพี่เอบ่ถ่าย
กล้องอ่า
เอากองพี่เอกเห็นหมดทุกคนเลยนะ
นี่ก็ได้ค่อยนี่
เข้าเด้อเฮาเด้อ
เอ้า
บ่เข้าบ่
บ่บ่บ่
คุณพี่ทำไม
ย่านอยู่ข่อยเมื่อวานนี้ไล่
ก็หนูจับอันนี้นะคะของชอบ
ไล่อันแล้วเขาวันนี้ข่อยย่านกองแตกกระปุนหนึ่งวะ
อืมมาขันมานั่งจะมาถ่ายอยู่นี่ขัน
เออมาถ่ายให้
เจ้าแค่กดติ๊กตรงกลางนี้
ตอกแตก
ทางตั้งทางนอนนะจ๊ะ
อืม
ตอกแตกตอกแตกติบเข่าห้อม
มาเธอ
นี่จะมานั่งนี่ก็ได้นี่
จ้า
ถ่ายละ
นั่งใกล้ๆค่อย
ใครจะนั่งฟังอยู่ก็ได้นั่ง
นั่งใกล้ๆค่อย
กำลังให้พี่เอกนั่งก่อน
ถ่ายเราบอก
กำลัง
นั่งใกล้ๆค่อย
เฟซบุ๊กกล้อง
เอาเดี๋ยวมา จัดมา
หนึ่งสองสาม
เออได้แล้ว
เอาอีกจากบาท
ทางทางนั้นดิ ทางตั้งทางนั้นได้
โอเค
แล้วล่ะ
ใครตั้งเอาเครื่องนั่นเนี่ย
เครื่องนี้แล้วถ่ายวิดีโอ
เจ้าตั้งวิดีโอเหรอ
เอาวิดีโอไว้
เออเอาเดี๋ยวอีกดอกหนึง
เดี๋ยวเขาไปเรียกเอา
อืม
รุ่นซ้าย
เอาไว้
ได้อยู่
นี่ก็รุ่นผัว
ตัวนี้เอาไว้ให้ เราถ่ายไว้ก่อนก่อนแล้วก็เอาไว้ให้ตาดาแม่แม่เรากินไม่หมดแน่ๆ
อืม
ใส่ปลั๊กพวกหน้าพัดลมเป่ามัน
เอามา
จ้า
เอาใส่
แป๊บหนึงจ้ะถ่ายรูป
ทนทน
อ่ะ
เออมือมือเมียงไม่ได้พี่เอก
พอเลย เห็นอยู่บ่
วิ่งไปวิ่งพี่เอกเอาพอจนทันแล้วบอกเอกคือนางโต๊ะ
เห็นบ่เห็นอยู่บ่
บ่เห็นพี่เอกเห็นแต่เอื้อยนี่กับสาวยูเห็น
ก็คนคือ
พอเข้าโฟกัสเนาะอยู่ทางหลังอยู่ทางหลัง
เออ โอเค
ถ้าจะอยู่ทางไหนก็ได้
เออแป๊บนึงเอาเอาเอาเอื้อยดีกัน
เอาจัดมา
เอ๊ะ
หนึ่งสองสามโอเค
เอาอีกบาทหนึง
เออ
อืมไป
ขอบคุณ เอาไว้ก่อน
มาแล้ว
อ่ะเอาไว้ให้บรรดาแม่แม่ๆเรากินไม่หมดหรอก
นมตีอะไรบาทเลยนะมัน
ไป ข้างบนนี่ลวกหรือจะได
เพิ่นจะได้บัญชีด้วย
ไม่ได้น้ำข้างใส่บอก
จุ้ง ลวกจุ้ง
เปิดไฟ
เนี่ย
ลวกจุ้งลวกปลา
ไฟแห้งโพด
บอกเออเอา
ข้างน้ำเนี่ยบอก
โทรศัพท์ใคร
ทางไว้ก็ได้
ไม่สวย
มานั้น ไม่สวยก็ช่าง
ก็ไม่สวยไม่กล้าถ่าย
ไม่สวยก็ไม่เป็นไรโพสต์ลงรถนะ
มาได้แบบนี้แล้วถ่ายรูปเลยกินได้ป่ะนี่
ก็ กินเลยบอลงมือนะ
กินแล้วเอารู้เลย
เดี๋ยวยายดิ
ตะตึมด้วย
ยายได้สัก
มีกระติกเด้
คนยาย
กระติกเด้
เอ๊ะมันไปอยู่ทางพูดอะไรนาเป็นกันอ้าวเข้าอีกหนึ่งบาทละเจ้าไหนเคย CPA เอาส่งรูปมาให้ค่อยหนึ่งสองสาม
เข้า
โทรศัพท์มันเพื่อนสิหมุน
เออ
อืมนี่นี่ไงสวยหน้าเหมือนกันเลย
นี่
ล่าสุด
เข้าบ่คักได้เข้าบ่ค่อย
เหมือนกันเลย
อืม
เข้าหน้าแจ้งนี่หนู
เขาค่อยมารอบหน้าเข้านะเฮ็ดใส่พี่
เข้าหน้าปี
เซฟหอมอ่อน
อันนี้เข้าหน้าแจ้ง
ใช่ไปตัดเหรอ
มากินข้าวเด้อจ้ากินข้าว
ขอบคุณค่ะเออ
ข้างน้ำลวกนะยานว่าสิลวกนะ
ชุด ชุดชุดเย็กเลยแบบนี้ค่ะ
เราประทันได้เน้นกับแก้ม
อ่ะนี่
ว้ากินข้าวแซ่บ
มา
ก็กินผักอ่ะ
เอ้าแม่เด้
เดี๋ยวมา
มาแล้ว
เออกำลังมาบอก
คุณแม่คะ
เขารู้ว่าเราชอบกิน
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย
โอ้ทนทน
มาเด้อยาย
เอาเลยเอาเลย
ทนทน
มาจ้า มาจ้ากำลังมา
ปากตวงจะอยู่ใจไหน
โทรศัพท์แกะกินได้ไหมนี่
บ่ได้แล้ว
ได้แล้ว
พ่วง
ได้แล้ว
เธอต้องกดรหัสเข้าไปก่อน เธอต้องกดรหัส
ก็สิ
รู้จักวิธีกินไหมนะ
เข้าไป ส้มตามนางรอ
มันได้ยาย
ซักใส่ปลาเลย
ไม่รู้จักว่ากินยังไง
เอาเคียงเอกเอาเคียงมา
มาจ้า
เสียง
เอาพักห่อเอาพักห่อเอามามามาพักห่อ
อ๋อทำเป็นเหมือนเมี่ยงนะ
เอ อ กิน อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เธอ เอากุ้งใส่แล้วเอาส้มตำเอาแล้ว
ทำเป็นเหมือนเมี่ยง
กุ้งกินยังไงเลย
อืม
เออเออนั่นเลยเอามา
บอก
เธอจะเอาไปไหน
เลี้ยงเข้าบ่เห็นเลย
ฮะ
ฮะ
เอา
เสียงโมเห็นนะคะ
เสียงอยู่พูน
ดูเด็กแม่เอามาแล้ว
คุณแม่มาแล้วก็ถ่ายรูปแบบเต็มๆหา
ใช้ใช้ใช้ถ้วยบอยนี่
เออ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 เธอนี่ก็ห่วงแต่หูบนะ
เธอเธอเธอ
นั่ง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 
เธอไปไหน เธอก็ห่วงอย่างเดียวเท่านั้น
นั่งนั่ง
เออ
เข้ามาเข้ามาค่ะ
คนอื่นจะทำอะไรฉันก็ห่วงลูกฉัน
ใส่เอาเอา อันนั้นคือโบใส่น้ำตำหุ่งเลยลูกบอคือโบใส่ตำหุ่งเลย
เรื่องปลักพ่วงตัวนี้แหละถูก
อันนี้บอก
ใช่
วางในนั้นเลย
วางในนั้นเลยใส่ในมะละกอเลยก็ได้ค่ะลูกค่ะ
นี่ นั่งนั่งนั่งค่ะ
เอาเลยค่ะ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 โอ้โแท็กซี่ไหมคะคุณแม่
<laughs>
วางนั่นเลย
นั่งนั่งค่ะ
แล้วฉันจะสอน วิธีให้พวกเธอกินกินแบบนั้นมันมันจะแซ่บได้ยังไง
สอนให้หนูรับประทานด้วยนะ จุ้งจุ้ง
ชุดเย็ก
จุ้งจุ้ง
เธอเตงเธอเตงเลยเหรอวะประเทศไทยเหรอวะ
ยายเอาไหม ยายยายเอาไหมคะ
ใช่แม่เพนกลัวมันงาม
ขอบคุณค่ะลูกค่ะ
โอ้ไม่เป็นไร
มันบอกพ่อคันเมทำทีหัน
ฮ่าฮ่า
ลองถามพี่เอกเธอดู ถ้าฉันกินอะ
ปลักพ่วงบ่เห็นเด้อ
หมักมวนที่กัน
ก็อยู่แค่
ใช่
มานี่
อยู่มองนั่งพุ่นนะ
พี่เอก
อุ้มไป
อยู่มองนั่ง
ฮะ คุณแม่ก็ดื่มเยอะไหม
อยู่มองนั่ง
อืมไม่เท่าไหร่
เป็นบางครั้งบางคราว
มองโต๊ะอะ
ถ้าปีใหม่ล่ะ
มาอยู่ใต้ใต้โต๊ะนั่งอะ
ถามปุ้ยดู ปีใหม่เป็นยังไงปุ้ยแม่กี่หลัง
ฮะ
กี่หลัง
โอ้น้ำไม่ท่วน
นับไม่ถ้วน กี่ลัง
สุดยอดนับไม่ถ้วน
บอกมานับไม่ถ้วน
เออน้ำไม่ท่วนนะกินเอา
นับไม่ถ้วน
ฉันไม่ไปบ้านเธอ
เออ
เอาแค่ว่าไม่นกไม่เลิกล่าแต่ละคนหันอ่า
โอ้โห
แต่ละคนต้องฟุบก่อน จบ
ใช่กับคนพี่พี่บอก
นะ
อะไรผักเธอถ้าไม่ไม่ใส่จานล่ะคะผักอ่ะ
เอาผักสิ
เอาเยอะแล้วนะ
จานมือบอก
ก็จะหน่อยสิได้เว้าลายกว่า
เยอะเอาบอก
เอ๊ะ
เก่าเลย สิได้ลายสิได้เว้าลายกว่าเก่าเลย
จะเห็นคนโดดน้ำวันนี้
เอ๊ะ
เออ
มันบ่ถึง
น้ำตื้นๆเป็นน้ำลึกนะ
น้ำมากคุณพ่อ
มันสั้น
นมนมลง
จานละหมดแล้วละปุ้ย
ยังมีเออมีแต่ถ้วยแต่
หมดละ
มาพ่อ
จานหมดแหละ
อ๋อ
มานั่งเลยค่ะคุณพ่อกลับแล้วตอน
เออ
โอ
นี้
ต่อไปพา
้
เป็นหยังอยู่เลยหนึ่งเดือน
สปอร์ตเลยอยู่ต่อเออ
หนึ่งเดือน
ล่าสุดไม่อยากกลับ
โทรบอกแม่เดี๋ยวนี้เลย
ไปต่อไปพาสปอร์ตเลยบัดนี้เออ
ล่าสุดบรรยากาศแม่โทรมาแล้วนะ
คุณแม่
ไปจ้ำพา
ไล่
คะ
สปอร์ต
สดให้แม่ดูสิไล่สดให้แม่
ว่า แม่เจีย
เออ
ดูเลย
จะได้อะ
เป็นเป็นความ
เอาใส่
เออ
ไล่สดให้แม่
ใส่ตำมัน
และ
ดูเลย
ได้
ส้มตำด้วย
โอ้
ใช่
และกุ้งด้วยปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกด้วย โอ้ใส่เยอะแยะไปหมดเลย
เว้ย
เออ
เออเวลาเวลาสิอ้าปากบลมกันปินออกแนวนี้สะก่อนนั่นน่ะ
โทรศัพท์ข่อยเป็นอย่างนั้นนะ ไลฟ์สดใส่ปะ
อยากว่าอยู่อาเปล่าเมาลมกัน
โอ้ยช่วย
อ่า
เออลบลบออกก่อน
โอ้ใส่ทำนีก่อนมันใหญ่โพด
อันนี้ขึ้นมาได้เดี๋ยวตัวนี้
มันบ่ถึง
มาลองดูเป็นยังไง
มันไม่ไม่มันไม่ถึง
เอาลองดูค่ะลูก
อร่อยแน่นอน
ไปดูน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ ไอ้น้ำเพชรก่อน
เฮ้ยเอาอะไรคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เอาเหล้าขาวมาให้เธอด้วย
ค่อย
ให้ได้ทุกชิ้นต่อคำ
โทรศัพท์ค่อยไลฟ์สดอะนะ
จะไล่ไหม
นั่นแหละอย่างว่ากำลัง
ไม่ใช่ได้ว่าปากเมาโทษ
ไล่หรอปะ
อืม
ยัง
ไลฟ์สดให้แม่ดูเลย
มันกำลัง กำลัง เปิดนี้นะคุณพี่
เดี๋ยวแม่เป็นห่วง
เปิดอยู่ปะ
แล้วค่ะ
บอกแม่ด้วยว่าไม่กลับ
อ่าอ่าปิด
เปิดปะ
ปิดหรือเปิด
ไม่มาดู ข้อมูลเพิ่มเติมบ่ไม่มาดูข้อมูลเพิ่มเติม
เลิกลิปติดก่อน
มาเที่ยวหน้าที่กินอยู่กลางบ่อ
อันนี้ก็ไลฟ์สดไปเลยไลฟ์แล้วมาค่ะ
โอ้ได้แล้วบ่ สวัสดีค่ะ
คือดีชื่อไว้ด้วยเลยเพชรขนาดจะสไลด์
สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวที่หน้าพี่เอกกี้กับคุณแม่คนสวยนี่
ทางประเทศไทยค่ะขอบคุณ
ฟังดิ
ต่างประเทศ
เขายังไม่ได้ได้เบิ่งไงเอาเดี๋ยวนี้สไลด์
เดี๋ยวมีคนเข้าไปดูจ้า
อืม ยังศูนย์คนเอ้าหมุนกล้องก่อน
อ่า
ยังแค่นี้แหละ
นี่ มีคนเข้ามา
อะคุณ
เอาปะ
เบิ่งก่อน ให้มีคนเข้ามาเบิ่งก่อน
อะไรช่วยอะไรคะ
ห่วยเออใช่รถ
อ่า
มีแค่นี้เลยหมดแล้ว
ไป
ไม่ได้ซื้อมา
เข้าไปดูสิคุณพี่
มันทำไมไม่แจ้งเตือน
โอ้โหแต่ว่ามันมันเห็นแล้วนี่ค่ะ มานั่งค่ะคุณแม่
โอ้ยอะได้จานแล้วบอสยูหันจานแม่หามาให้ค่ะ
โดย
ประมาณจักนาทีก็ก็จะสิเข้าเบิ่ง
ถึงหน่อยทีแล้วเนาะ
เอากินเลยค่ะคุณลูกค่ะ
แจ้งทราบทุกภาษาที่ที่คุณ
โดยโดยโดยเอาไปใส่แล้ว
ได้หนึ่งคนแล้ว
ไปใส่แล้ว
หนึ่งคนเลยค่ะฉัน
ไปใส่แล้วอันนั้นน่ะ
หนึ่งคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวเที่ยง
เอาชาเขียว เอาน้ำชาเขียว
น้ำชาเขียว
สวัสดีค่ะมากินข้าวเที่ยงอยู่ประเทศไทยค่ะ
เอาชาเขียว ชาเขียวโออาชิ ชาเขียวโออาชิ
เอ้าใส่เลย มาดูน้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ตอนนี้ครั้งแรกที่มาประเทศไทยมากินข้าวเที่ยงอยู่ประเทศไทย อาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
คุณแม่ได้จะมอง
ดูค่ะก็บอกอย่างนี้สิคะ
โอ้ยเยอะแยะโอ้ยบ่แล้วอยู่มากมายอีกเนาะ
หลานสะใภ้
อาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ก็บอกว่า
พี่น้องพี่น้องอยู่คนพี่น้องทางฝั่งไทยเขาต้อนรับมาอย่างดีค่ะ
ถ่ายรูปนะ
นี่เข้าไปแล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ
เข้าไปแล้วหนึ่งคนเข้าไปแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย
ไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีก
เข้าไปแล้วเข้าไป เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปวะ
หัวนี่เนาะถึง
กูได้บ่
บ่เลย
คิดว่า คิดว่าทางนู้นนี่เหรอเนี่ย
อย่ายุ่งกี่ได้เลย
ไล่ไปเลย
ฉันเขาตำเอาสิแซ่บกว่านี่ฉันนี่นะเพชรเอ้ย
บอก
แมน
กินยา
ฝีมือแม่นะอร่อยมากเลย
กินยาย เอาถ่ายภาพแบบครบรวมเลยค่ะนะ
อืมอืมอืม เออบ่มีไม่รู้ไม่ถ่ายไม่เป็น
บ่มีคนกระยาไล่ต่อไป
เดี๋ยวให้เราถ่ายให้ก็ได้
เอาโทรศัพท์สุนเจ้าได้โทรศัพท์คอย
อืม
กินได้ได้ไหมพี่เอ๊ะ
อือฮึ
มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
อันคืออาทอตอกโปะ
แซ่บอยู่บ่
บ่เห็นเลย
ไปหาหมอก่อนหมอต้อง
เธอถ่ายมาเก็บเธอได้มา
ตรวจไว้ ไป
ฟังก่อนหนึ่งบาท
เออ
คนหนึ่งหายไปแล้ว
ลืมเลยวิดีโอเต็มยัง
มันก็บ่
แต่ว่าโปะ
ลืมเลยวิดีโอเลย
ก็จะเหมาะจ้ะ
มาสุกร์นี่แหละ
วันศุกร์วันศุกร์วันอังคาร
พี่บอก
อืม
ข่อยก็นั่งอยู่นี่แหละให้เอาเขามานั่งในจึงเห็น
เอามาไหม เอาเอาถ่ายถ่าย
เออยายเขาไปนั่งใน นั่งในเลย
เออทักละมัน
เข้าไป
ฮะแม่
ให้ ที่ถ่ายรูปอะนะ
เออ
หืม
ระวัง
ระวัง
ในคันเรารับโทรศัพท์เราย่างออกหอดถนนบ่ได้หัน
ระวัง
อืมควักแล้วมา
เออกวักมาได้ก็รับโทรศัพท์นะฮะ
เออหนึ่งคนแล้ว เอา
เห็นมือทุกคนนะ
เอาบ่เห็นยาย ยายยายยายมาเขา
เห็ดมือแดงเลย
แม่เข้ามาแม่
นี่ เออ ใช่แหละบัดทีนี้คน เอาก็ค่ะก็แขนไม่ยาวเลย พอดีไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่เห็นซะนั่นนั่นน่ะ
เอาเลย
อ่ะเอายายยายไม่เห็นยายไม่เห็นยาย
เดี๋ยวแป๊บ
ยายเงียกเข้ามายาย เออหนึ่งสองสาม
ยายสวยกว่าเพื่อน
ครอบครัวสุขสันต์
เดี๋ยวจะเอาลงเองได้ปะ
ส่งรูปให้คนหน่อยเด้อ
นั่นเนี่ยหลังจากนะ
เอ๊ะเอ๊ะส่งเอาเองเลยดอกตัวเอง สวัสดีค่ะโอ้ศูนย์คนอยู่
นะ ก็ไม่ได้ฮอตสิได้เว้าไปเอ้ยใหญ่มัน
เมื่อกี้กินอย่างเมื่อกี้
ให้เขาตามเอาแซ่บกว่านี้ปุ้ย
นะ
องุ่นบ่
เขาตามเอาแซ่บกว่านี้
เนาะ
แม่น
อันนี้อะไร
แม่ว่าสิซื้อมาอยู่
เป็นอย่างไรพี่
จักและเขย่าปลาเพื่อนนี่
วิธีขายก็
นั่นแหละ ต้องมีลีลาจังหน่อยเด้
กินจะเชื่อเลยเพชรนี่ได้กินหรือยังนี่
ฮะ ยัง
อ้าว
กำลังสิกินค่ะ
เป็นไรสุดไลฟ์ตัดไปทำไม
ไลฟ์ไปเลย ไม่มีคนเข้านะ
ไม่มีคนดู
จังหน่อย ประมาณสามสิบ
จากไหน
ตามพิธี
ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร
เอาใส่แล้วยายายน่ะ
จักยายแล้วก็ใส่ละ
ยายอีกคน
เราบ่มากินเรามาเก็ดไม่ยังครับ
ไปซื้อไปซื้อมาแล้วผัดบอกกินอ่ะคุณพี่ ยายไปซื้อมาแล้วไม่กินอันนี้คุณพี่
อ่าทำไมลูกมานั่งตักฉัน
น้ำชา
ฉันมีลูกมานั่งตัก
อันนี้ไม่อร่อยว่ะ
ไปบืนนะกันชานูอ่ะ
เอาเลย
บัวแซ่บ
ฮะ
นี่เป็นโทรศัพท์ชานูบ่อย
นมเปรี้ยวก็อร่อย
เมื่อกี้องุ่นแซ่บกว่า
กินค่ะ
ตัวนี้รถยัง
ไม่เหนียวว่ะหมากยังหมากส้ม
โอ้มาเกี้ยงตัวนี้บ่แซ่บเอาหน่วยมาเกี้ยง
ยายหันโอเคอยู่แล้วล่ะมีแต่ให้หนูหันละกินหัน
อืมบ่แซ่บ
นี่คำเล็ก
ถ้าเอาสตอเขาเอาสตอมามันเปรี้ยวองุ่นน่ะอร่อย
กินน้ำอ่าน้ำชาวกล้วย
บอก
ๆ จะกินแล้วนะคะ
ครั้งแรกมากินน้ำชากล้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ อันนี้โบกินก็ได้คันใดอันนี้แล้ว มาเด้อจ้ะใครใครเคยกินอันนี้ค่ะ
น้ำชากล้วยมามา
เออน้ำจากเลย
สุดแซ่บเลยสุดแซ่บอันนี้ค่ะ มาเด้อยาย
เงินเงินมีพลัง
หนึ่งสองสาม
เออ
น้ำเฉาก๊วยประเทศไทยค่ะ
เธออ่ะจุ๊บ
เงินมีพลัง
ไหน พลังงานบางอย่าง
เอ่อพลังงานบางอย่าง
ยายทำให้ดู
อ่ะคุณพี่
นะ ยายสิมาบ้านเนี่ยอืม
ยายเออโอเค อ้าวยายสิเมื่อบ้านวะ
โหซื้อไม่กินแล้วพันเมื่อบ้าน
เมื่อเพื่อน
โอ้ย
ไม่เป็นไร
กินข้าวก็จังเมื่อ
เรามักซื้อได้เมียนี่ได้
ซื้อมาแล้วผัดบอกกินผัดชีเมื่อบ้าน
เราบ่มักกิน ซื้อให้แล้วก็กิน
ขอบคุณพี่เอก
อืม
กินจุ้ง มาได้จ้า มาได้จ้า สวัสดีค่ะหนึ่งคนมาเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
หนึ่งคนนั้นก็คือปีเตอร์
บอก
นอนก้อยขาอยู่
บอก บอกให้เข้ามาเบิ่งคนในไอปีเตอร์เอ้ย <laughs> นอนหนึ่งคนหนึ่ง ตั้งแต่เฮิงๆแล้ว
เอาอย่าเพลงกันดึมมา
คนกว่านั้นก็บ่มีไผดอก
เนี่ย
โอ้
นอกจากปีเตอร์
โจซิกิ
ใส่
โอเค
รับมาส่งซอย
กินกิน
อ้าวคือกลับละ
กินเลยนะคะ
หืม
โอ้
เป็นอย่างเราคือกลับ
ไปว่าบอกเป็น
ฮ่าเว้าไปเลย
เอาตุ๊กไปรับมาส่งซอย
อ่ะกินนะคะ
ฉันอยู่เบิดแล้ว
กินนะคะ
เป็นจังไรเธอรถนี้ฉันว่า
อร่อยไหม
อืม
แซ่บเลย ใส่เอ็ดหน้า
ยังก็
ตามจอกตามจอกตามจอก
เป็นจังไดสาวยูกรุงประเทศไทย
ตามจอก
กินมาอยากแห้งไปเลยเนาะ
ชอบ
อืมโอเคครับ
สงกรารเจอกัน
แซ่บ
ไปกับพี่เอแล้วสบายใจเป็นกันเอง
เอาเฮ็ดจังไดทัน
มันสบายใจเป็นกันเองมันคุ้นเคยกันเนาะพี่
สามคนแล้ว สวัสดีค่ะ
อืมมันเป็นแบบนั้นจ้ะ
เอ็ดทัวร์ดงกระเด้งเราจะเยอะ
วะ ฮะ
อืม
ต้องเป็นรถไหมรถนี้ไม่เอาเนาะ
บอรถใหม่ก็พอละสอง
ดูไม่เบา
ตามมันจากลายลายๆได้จะช่วยได้
สวัสดีค่ะวัน
ไปกินเค็มนองน้ำยำนี้
พูดไทยอ่านไม่แข็งนะคะ พูดลาวได้อยู่
เบิ่งข้าวแหละ
พูดสู้คล่องเลยบอก
พูดโซ่คล่องเลยค่ะ ใครเป็นโซ่คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
อ่า มาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
จะได้มากินในลายๆก็เฮ็ด
อ่าคือกินดุแท้
อันนี้ก็จัดมาเรื่อยๆค่ะ
ทำไมเธอกินดุแท้เธอ
พี่ พี่สาวเพิ่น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 
เอาพี่เอกพ่อบริกินน้ำบะ
ต้อนรับมาอย่างดี คนเยอะแยะเลยค่ะนี่
เราเป็นคน
มีสาวยุแล้วก็พี่สาวแล้วก็คุณแม่คนสวยค่ะคุณแม่คนสวยเขาเพิ่นต้อนรับมาอย่างดีค่ะ
เรากินบ่ได้เรากินอาหารของเรา เราแบบ รักษาร่างกายเราอยู่
แล้วก็พี่ปุ้ยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่
แล้วก็พี่เอกกี้ค่ะ
ใช่
ลูกค้าไม่อิ่มแล้วค่ะ
ก็อิ่มไว้แท้อ่ะ
มาแล้วค่ะลูกค้า
อืม
สบายเจ้า
ไว้แล้วคุณคุณแม่
เอาไปค่ะเชิญตามสบายค่ะ
เอ้าคุณแม่คือเศร้าเลย
ดื่มใส่เยอะ
โอเคค่ะ
อ่า ยังตอนนี้หนึ่งคนแล้ว
หลังจากนั้นน้องน้ำเพชรก็
อืม กินเลยกินเลย
เจ้านายมาเบิ้งน้องน้ำเพชรเต้น
เออ
มึงฟังอะไรเนี่ย
ของของใครอายิบเอาน้ำน้ำน้ำ
หมูกินเผ็ดหมูกินอันในหวาน
อ่า อันน้ำน้ำบู
อืมชอบ
ขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยเด้อเพชรเด้อตามสบาย
คอยกินกันแล้วนะคะ
โดย
เลยลูก
นี่
โดยโดย ล่าสุด
คืออะไร
ล่าสุดคุณพี่
กินตัวไหนก็กินได้
คุณพี่เอาน้ำสีฟ้ามาให้กินแล้วค่ะ ขออนุญาตดื่มนะคะ เออดูดค่ะ
ดูดู
อ่าปิดกล้องให้น้องกองคุณที่อยู่น้อง
เนี่ยปะ
ใช่ เบิ่งมันฮอตเราบอกเอ่อสิบนาทีนะฮอตแล้วอืมเสร็จแล้ว